ด้านหลังเวทีนะคะ
ใช่เซ็น ครับผมเซ็นเรียบร้อยแล้วมีทั้งหมดหลายตัวเลย
เซ็นด้านหลังแล้วนะคะ หลายตัวแต่ตอนนี้
เดี๋ยว
เอามาแจกทุกคนวันนี้ครับ
อ่า
ยังใจเย็นเก็บไว้ก่อนเออนะเดี๋ยวเรามาอยากได้อยากได้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
พูดคุยสอบถามกันนิดนึง ยังใจเย็นค่ะยังเป็นวัยรุ่นใจร้อนสัมภาษณ์กันนิดนึงดีกว่านะคะวันนี้นะคะหลายคนบอกว่าสังเกตเห็นสำหรับการแต่งตัวนะคะของแอมแล้วนี่อยากสอบถามว่าปกติแล้วมีการแต่งตัวเทรนด์แฟชั่นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
เทรนด์แฟชั่นยังไงบ้างสำหรับแอมนะครับแต่งตัวตามใจชอบ
ค่ะ อ่า
<laughs> ไม่
แต่ว่า
ค่ะ
ไม่มี fix ครับอยากอยากแต่งอะไรก็แต่ง
จะบอกว่าหน้าตาดีอยู่แล้ว แต่งอะไรก็ดูดีใช่ไหม่
แม พูดอย่างนี้ผมเขินแย่เลยเนี่ย
ไอ
อ่าอ่านิดนึงนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เราไม่ได้ใช้หน้าที่การงานเป็นการเอ่อถือถือโอกาสนะคะ
ตรงนี้นะคะนิดนึงเมื่อสักครู่นี้นะคะก็อยากจะบอกว่าคุณแอบพูดในด้านหลังว่าน่ารักอะ
อ่าฮะ
เออนะคะเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือความสุข
ใช่ไหม
เธอรักเธอสิ่งนี้เพื่อตามหา
นะ
อ๋อเราลืมนึกว่าอยู่ในคอนเสิร์ตเดอะสตาร์
อ่ะ
ทำเอ็มเคลิมเนี่ย
นิดหนึ่ง อ่ะปีใหม่นี้นะคะไปเที่ยวไหนกับใครคะ
ปีใหม่นี้นะครับใครใครที่สนใจนะครับตามเอ็มไปได้ไป
อ่า
ร้องเพลงที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้
โอ้แอลเหนือ
ไปไหมครับ ไปไหมครับ
ไป
ไปจริงๆนะ เอาบ้านอยู่เชียงใหม่อยู่แล้ว
อ๋ออยู่อยู่อยู่อำเภออะไรคะอยู่อำเภออะไรนะคะ
<laughs> ตามไปกันไปกันเยอะๆ ครับอะไร อ๋อที่จริงแอมเป็นคนจังหวัดพะเยาครับผม
อ๋อ
ทำไมคะคุณแดงเป็นคนเชียงใหม่เหรอคะ
ค่ะคุณแม่คุณแม่
อ๋อแล้วเป็นคนที่เกิดที่จังหวัดไหนคะ
อ่าเป็นคนทุกที่ค่ะ <laughs> เป็นคนทุกพื้นที่
อ่านะคะแล้วก็นะคะสำหรับปกติแล้วช้อปปิ้งบ่อยไหมคะ
ช้อปปิ้งบ่อยไหมก็พอประมาณครับ
อืมแล้วไป
ไม่ได้บ่อยมาก
ปกติแล้วไปช้อปปิ้งกับใครคะ
ใช่อย่าไปบอกเขาสิพี่
อ๋อนั่นแหละ
พี่เลยเหรอ
เออ
อะไรคะอายุเท่าไหร่ละ
ตัวเองอ่ะอายุ
สิบแปดครับ
เท่าพอ
เราก็
เราก็เพิ่งจะสิบแปดกับอีกหกเดือนก็อายุพอๆกัน
ใช่ นะ อ่ะนะคะแล้วก็
เชื่อด้วยอ่ะ
วันนี้นะคะก็เรียกว่าอยากจะสอบถามว่าเอ๊ะมีในส่วนของผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ
อืม
ก็ตอนนี้มีซิงเกิลออกมาที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เพลงชื่อเพลงว่า นั่นไง
อะไรนะ
แค่คำว่าอภัย
เออแค่คำว่าอภัย
ป้ายป้ายไฟเชิญครับผม ใครที่สะกดไม่ถูกนะครับ
อ๋อ แค่คำว่าอภั
แค่คำว่าอภัยนะครับเป็น
ยนะคะซิงเกิลใหม่ แล้วเมื่อกี้พูดถึงการแต่งตัวแล้ว
ซิงเกิล ครับผม
แต่งตัวตามใจชอบเราชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหนอะคะ
ใช่ ชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหนอันนี้ต้อง ต้องศึกษาจากภายนอกและภายใน
ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวนะคะผู้หญิงคนนี้น่ากลัวค่ะ
ไม่แค่อยากรู้ว่าชอบผู้หญิงแต่งตัวแบบไหนเพราะว่าแฟนคลับจะได้แต่งตัวแบบที่แอมชอบ
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ไม่ได้สนใจว่าใครจะแต่งตัวยังไง
อ่า
แค่เรามีใจตรงกันจิตใจดีก็พอครับ
แม่แม่ยกกรีดกันเพียบเลย
เริ่มเริ่มเริ่มจะอ้วกแล้ว เริ่มเริ่มจะแอบอาเจียนแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะเรียกว่า ให้ฝากผลงานนะคะกับทุกท่านเลยที่อยู่ที่ Fashion at Two ที่นี่ด้วยค่ะ
ผลงานค่ะ
ก็ฝากเป็นฝากซิงเกิลที่สองของแอมละกันครับผมแค่คำว่าอภัยครับใครที่อยากจะโหลดนะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับผม
ค่ะ
หยิบค่ะหยิบโทรศัพท์ค่ะ
กดดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าแล้วก็กดโทรออกครับ
อ่า ค่ะ
หรือว่าใคร
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้า
ใช่แล้วตอนนี้ก็ใครที่อยากฟังตามคลื่นวิทยุก็สามารถขอได้ทุกคลื่นวิทยุเลยนะครับ
อ่า
แล้วตอนนี้ก็เป็นเป็นเพลงประกอบละครเรื่องกุหลาบซาตานด้วยกำลังเข้มเข้มข้นเลย
อ่า
อืม
ใกล้จบแล้ว ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีครับสองทุ่มสิบห้าทางททบห้า
ค่ะ
แล้วจะ
ครับ
ททบห้า
มีโอกาสเล่นเรียกว่าละครบ้างไหมคะ
มีโอกาสเล่นไหม
อืม
ก็ รอไปก่อนละกันครับ
รอไปก่อนเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ
เมื่อไหร่ยังไม่รู้ตอนนี้ก็ฝึกฝนตัวเองเรียน
อื
acting อะไรอย่างนี้ไปก่อนครับ
ม ค่ะก็เรียกว่าอย่าลืมติดตามผลงานกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เรียกว่านะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีแจกเสื้อแต่ว่าตอนนี้นะคะก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะคุณสังวานวันโซะค่ะผู้จัดการแผนกอาคารสถานที่ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะคะมาร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะคุณสังวานค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจะได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ